จากการที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่งได้มีการจัดประชุมผู้บริหารโรงเรียนประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นั้น ดอกเตอร์ธวัชกงเติมผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่งเปิดเผยว่าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่งจะจัดค่ายปลูกปัญญานักเรียนป หนึ่ง ที่มีผลการประเมินการอ่านเขียนภาษาไทยในระดับปรับปรุงโดยมีเข้าเข้าร่วมประชุมหรือว่าผู้เข้าร่วมค่ายประกอบไปด้วยผู้บริหารโรงเรียนครูผู้สอนชั้นป หนึ่ง ผู้ปกครองและนักเรียนโดยกำหนดจัดขึ้นในวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ ห้องประชุมมะขามหวาน
เราใช้ชื่อโครงการว่าปลูกปัญญานะคะ จุดประสงค์ของโครงการนี้ก็เพื่อที่จะนำเด็กที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้นั้นมาเข้าค่ายนะคะจำนวน ยี่สิบ โรงเรียนนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยก็จะมีผู้บริหารโรงเรียน คุณครูประจำชั้น ผู้ปกครอง แล้วก็นักเรียนทั้งหมดเนี่ยประมาณ แปดสิบ ท่านนะคะ ในการเข้าค่ายครั้งนี้นะคะ จะเป็นการ แนะนำวิธีการจัดการเรียนรู้ที่จะประสบความสำเร็จนะคะ เพื่อที่จะกระตุ้นให้นักเรียนเนี่ย สามารถที่จะพัฒนาในเรื่องของการอ่านการเขียน กิจกรรมที่ใช้เราจะเน้นในเรื่องของทฤษฎีของ Brain Based Learning นะคะ ก็คือเรื่องของการกระตุ้นสมอง การ เชื่อมโยงของสมองของนักเรียนนะคะ การแก้ปัญหาในครั้งนี้ดิฉันเป็นหวังเป็นอย่างยิ่งว่า เราได้อาศัยความร่วมมือของทุกฝ่ายเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ปัญหา ก็น่าจะประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าเราจะแบ่งหน้าที่กันทำว่าโรงเรียนทำอะไร คุณครูประจำชั้นทำอะไร ตัวเด็กทำอะไร แล้วก็ผู้ปกครองนั้นต้องทำอะไรบ้าง ในการที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้ให้มันหมดสิ้นไปค่ะ ถ้าเด็กประสบความสำเร็จตรงนี้ เด็กก็สามารถที่จะใช้ฐานความรู้ตรงนี้มันต่อยอดได้นะคะ ต่อยอดได้ เด็กอ่านสระอูได้นะคะ อ่านคำว่า ครูได้ อ่านคำว่างูได้ อ่านคำว่าปูได้ คำอื่นๆเนี่ยเด็กก็สามารถที่จะต่อยอดได้ อันนี้เราหวังอย่างนั้นนะคะ สระเอือเนี่ยยกตัวอย่างเช่นเราจะให้รู้คำว่าเสือก่อนนะคะ เพราะเสือเนี่ยเป็นสัตว์ที่น่ากลัว แล้วก็เด็กก็จะ เขาเรียกว่ามีภาพอยู่ในหัวอยู่แล้ว นะคะ เมื่อเด็กอ่านคำว่าเสือได้ เด็กก็อ่านคำว่าเรือได้ อ่านคำว่า มะเขืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เด็กก็สามารถที่จะใช้เป็นฐานในการที่จะต่อยอด อันนี้เราเราทำสื่อพวกนี้สื่อต่างๆเนี่ยมันจะมีฐานออกมาทั้งหมด หกฐานนะคะ ในแต่ละฐานเนี่ยของเราเนี่ยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ฐานปลา ปลาบอลนะคะ ฐานห่วงยางนะคะ แล้วก็ฐานค้อนวิเศษนะคะ แล้วก็ฐาน เอ่อทอดไข่ดาวนะคะในแต่ละฐานเนี่ยเด็กก็จะมีการปฏิบัติจริงได้ลงมือทำนะคะเขาจะเรียนรู้ด้วยวิธีการเรียนปนเล่นเขาจะไม่รู้ว่าเขาได้ได้เรียนแต่เขาจะรู้ว่าเขาได้เล่น ในการเล่นของเขาเนี่ยเราก็ได้เอาหลักวิชาการต่างๆเนี่ยเข้ามาก็มันน่าจะสนุกนะดิฉันคาดการณ์ไว้อย่างนั้นกลุ่มเป้าหมายของเราก็คือเด็กที่อ่านไม่ได้จำนวนยี่สิบคนนะคะแล้วก็เราจะเข้าค่ายวันที่สามสิบนะคะใช้เวลาแค่วันเดียวค่ะในวันเดียวเนี่ยถามว่าน้อยไหมอ่า หลายคนก็บอกว่าน้อยแต่ดิฉันคิดว่ากิจกรรมที่เราได้จัดอย่างเข้มข้นแล้วก็ กิจกรรมเด็ดๆเนี่ยมันจะฝังอยู่ในความรู้สึกของของผู้ที่เข้าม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 าเข้าร่วมเข้าค่ายนะคะแล้วเขาก็สามารถที่จะเอาไปต่อยอดได้และดิฉันก็ยังจะทำแพ็กเกจในเรื่องของ หนังสือเพื่อส่งเสริมการอ่านนะคะเราได้ตัวอย่างมาจากประเทศนิวซีแลนด์นะคะนิวซีแลนด์ในเรื่องของหนังสือ เจ็ดเล่มนะคะในเจ็ดเล่มเนี่ยมันจะมีหนังสือที่จะช่วยให้นักเรียนได้ อ่านอย่างสนุกนะคะแล้วก็ต่อยอดใน ในที่บ้านเขาจะกลับไปอ่านที่บ้านนะคะแล้วก็ผู้ปกครองก็จะได้ช่วยในเรื่องของการอ่านมากขึ้น สำหรับกิจกรรมที่จะทำให้เด็กได้จดจำนะคะซึ่งซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะนวัตกรรมใหม่ในวงการศึกษาซึ่งดิฉันก็พยายามที่จะศึกษาค้นคว้าวิธีการที่ทั่วโลกเขาเขาใช้ประสบความสำเร็จนะคะคือที่คิดแบบนี้ก็เพราะว่าในเมืองไทยของเราเนี่ย ครูประจำชั้นนะคะเขาก็เก่งนะคะที่พัฒนาเด็กได้เกือบจะหมดทุกคน ที่เหลือเนี่ยอาจจะเหนือบากกว่าแรงเขาที่เขาไม่สามารถที่จะพัฒนาได้นะคะเพราะว่าเวลาส่วนมากเขาก็ต้องไปพัฒนาเด็กที่ ประสบความสำเร็จแล้วนะคะแต่เด็กที่อ่านไม่ได้จริงๆเนี่ยเขาก็คงจะต้องใช้เวลามากขึ้นในการใช้เวลามากขึ้นเขาอาจจะไม่มีเวลาดิฉันก็เลยไปศึกษาค้นคว้านวัตกรรมใหม่ๆนะคะอย่างเช่นเรื่องของ Interactive Notebook นะคะ Interactive Notebook เรื่องของ จี โอ นะคะ จี โอ ก็คือตัว กราฟิกนะคะ Graphic Organizer นะคะตัวเนี้ยก็จะมา มีส่วนในการช่วยออกแบบนะคะออกแบบการจัดการเรียนรู้ให้กับเด็กนะคะถ้าเด็กจะได้เรียนวิธีการใหม่ๆนะคะโดยการใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้านะคะเรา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 ต้องเชื่อมโยงตรงนั้นเด็กต้องใช้ตัวต่างๆของร่างกายเนี่ยทุกส่วนเพื่อที่จะประกอบการเรียนรู้ของเขานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจับการสัมผัสการดมกลิ่นนะคะเรื่องของการได้ลงมือปฏิบัติจริงนะคะการใช้ body ทุกส่วนเลยเนี่ยเพื่อที่จะให้เขาได้จดจำวิธีการเหล่านี้ไปชั่วชีวิตของเขาดิฉันก็คิดว่าการจัดกิจกรรมที่ทำให้เด็กได้เคลื่อนไหวทั้งตัวทั้งสมองเนี่ยนะคะจะช่วยกระตุ้นในเรื่องของการอ่านออกเขียนได้ค่ะ